สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ทางเพจตุ้มพิณซิ่งสะเดิดและช่อง YouTube ตุ้มพิณซิ่งสะเดิดมีพิณหลากหลายรูปแบบราคามิตรภาพมานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเริ่มกันที่รุ่นโปร่งไฟฟ้าค่ะ รุ่นนี้จะเล่นได้สองระบบนะคะ คุณลูกค้าดีดเปล่าๆก็ดังเสียบใส่ตู้ลำโพงก็ได้ค่ะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งเท่านั้นนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทค่ะ ของแถมครบชุดนะคะ คู่มือฝึก สายสะพาย สายแจ็ค แล้วก็ปิ๊กดีด ชื่นชอบหมายเลขไหนก็เลือกได้เลยนะคะ รุ่นโปร่งไฟฟ้ามีอยู่ ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกัน ไม้จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทนทาน เสียงคม รุ่นนี้เหมาะกับมือใหม่ซื้อไปฝึกหัด หรือว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบ สองระบบในตัวเดียวกันนะคะ เพิ่มความสะดวกสบาย ไม่ต้องเสียบไฟฟ้าก็ได้ค่ะ ดีเปล่าๆก็ดัง ส่วนหมายเลข ยี่สิบหก ตัวนี้เราลองทำเป็นรูปทรงไวโอลินนะคะ มาให้คุณลูกค้าได้เลือก โปร่งไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ ดีเปล่าๆก็ดัง เสียบตู้ลำโพงก็ได้ เป็นหย่องเหล็ก ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนหมายเลข ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จะเป็นพิณไฟฟ้า สอง คอนแทค ตัวนี้เล่นได้สามทางนะคะ สามแก๊ก หย่องเหล็กราคา สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งสามตัวเลยนะคะ เสียงคม ส่วนหมายเลข สามสิบสอง จะเป็นไม้ดำนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรบกวนทักแชทนะคะ ตัวนี้พิเศษ ไม้หายากมากค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ถนัดทางด้านซ้าย ร้านเราก็มีพิณสำหรับคนที่ถนัดซ้ายนะคะ เบอร์ สามสี่สามห้า เป็นโปร่งไฟฟ้า เล่นได้สองระบบเหมือนกันค่ะ ราคา สองพันห้าร้อย บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ถนัดด้านซ้ายนะคะ สามเจ็ดสามแปด เป็นพิณโปร่งอย่างเดียวค่ะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่ง ชอบหมายเลขไหนก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้า หรือว่าหากไม่สะดวกทักแชทโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า สาม ห้า แปด สาม หก ท่านไหนอยากฟังเสียงหมายเลขไหนเพิ่มเติมรบกวนแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ตุ้มพิณซิ่งนะคะ T O O M P I N S I N G หมดล็อตนี้ราคาอาจขยับขึ้นนะคะคุณลูกค้าไม้หายากค่ะ ช่วงนี้ราคาพิเศษก็จับจองไว้ได้เลยชื่นชอบหมายเลขไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบสี่ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท แถมคู่มือฝึกสายสะพายสายแจ็คปิ๊กดีด ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ว่างๆก็รบกวนรีวิวให้ทางร้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ